ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการขายสินค้าบนโลกออนไลน์ ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือ การสร้างการมองเห็น สิ่งนี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการขายสินค้าของคุณ ดังนั้นวันนี้ปอนขอเสนอ Shopee Ads ค่ะ เรามีแบรนด์ชั้นนำที่ประสบความสำเร็จจากการขายสินค้าบน Shopee ด้วย Shopee Ads มาแล้วค่ะ มีหลายคำถามมากเลยนะคะ ว่าทำไมเราต้องใช้ Shopee Ads ปอนจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ข้อแรกนะคะ Shopee Ads เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มการมองเห็น แล้วก็เพิ่มยอดขายให้กับคุณได้ถึง สี่ เท่าเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่สองนะคะ คุณสามารถใช้เครื่องมือการทำการตลาดต่างๆใน Marketing Center ควบคู่ไปกับการทำ Shopee Ads เพื่อเพิ่มยอดขายได้ค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ การทำโฆษณา Shopee Ads เนี่ยมีราคาต่อคลิกที่ถูกมากๆเลยค่ะ หลายคนคิดว่าการทำโฆษณาบน Shopee Ads นั้นต้องแพงแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยราคาต่อคลิกของเรานั้นเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นค่ะ แล้วจะคิดราคาเมื่อผู้ซื้อนั้นกดคลิกโฆษณาของคุณเท่านั้นค่ะ สิ่งที่ร้านค้าจะต้องรู้ก็คือการทำโฆษณา Shopee Ads มีด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือ Search Ads ค่ะ ลองคิดภาพตามปอนะคะ ทุกครั้งที่เราอยากจะได้สินค้าสักชิ้นหนึ่ง เราจะใช้ช่องค้นหาเนี่ยพิมพ์หาสินค้าถูกต้องไหมคะ สินค้าที่ปรากฏขึ้นมาในแถวแรก คือสินค้าที่เราซื้อโฆษณาของ Search Ad นั่นเองค่ะ แบบที่สองคือการทำโฆษณา Discovery Ad ค่ะ ซึ่งการทำโฆษณา Discovery Ad นะคะ คือการนำสินค้าของคุณเนี่ยไปโฆษณาตามแถบต่างๆที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ แถบแรกนะคะคือสินค้าแนะนำประจำวัน แถบที่สองคือสินค้าที่คล้ายกัน และตามมาด้วยสินค้าที่คุณอาจจะชอบค่ะ ซึ่งการทำโฆษณา Discovery Ad นะคะ จะช่วยเพิ่มการมองเห็น และก็เพิ่มยอดขายให้กับคุณเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แบบสุดท้ายนะคะก็คือ Shop Ad ค่ะ Shop Ad นะคะ เหมาะสำหรับร้านค้าที่ต้องการเป็น Number one ค่ะ เพราะว่าผลของการค้นหานะคะ จะปรากฏชื่อร้านแล้วก็โลโก้ค่ะ แต่ว่า Shop Ad เนี่ยมีเงื่อนไขอยู่เล็กน้อยนะคะ คือท่านต้องเป็นร้านค้าแนะนำและร้านค้าทางการเท่านั้น ถึงจะสามารถใช้ Shop Ad ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ทำความรู้จัก Shopee Ad กันแบบเบื้องต้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าค่ะ เราจะมาศึกษาวิธีการทำ Shopee Ad ในรูปแบบต่างๆกันค่ะ ซึ่งคุณสามารถศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Shopee Ad ได้ที่ Shopee Ad เว็บไซต์ ซึ่งอยู่ทางใต้คลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ปอนก็ต้องขอฝากทุกคนนะคะให้ Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์กับช่องของเราด้วยค่ะ ที่ Shopee University Thailand สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย